แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว UJ สกุลเงิน UJ มีโซนแนวต้านอยู่ที่ราคา 157.995 โซนแนวต้านที่ 2 นั้นอยู่ที่โซนราคา 158.163 โซนแนวรับนั้นจะอยู่ที่โซนราคา 157.218 โซนแนวรับที่ 2 นั้นจะอยู่ที่โซนราคา 157.056.051 กลยุทธ์ในการเล่นฝั่ง sell นั้นเราจะรอสัญญาณขึ้นมาทดสอบที่โซนแนว ต้านราคา 157.995 หรือขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้าน 158.6.163 และรอสัญญาณแท่งเทียนกับตัว PA Sell ที่โซนแนวต้าน sell กลับลงมาเก็บ TP ที่ราคา 157.607 กลยุทธ์ในการเล่นฝั่ง buy นั้นเราจะรอสัญญาณนั้น ลงมาทดสอบที่โซนแนวรับ 157.218 หรือลงมาทดสอบที่โซนแนวรับ 157.051 รอสัญญาณแท่งเทียนกับตัว PA buy ที่โซนแนวรับ เก็บ TP ที่ราคา 157.607 วาง Stop Loss ไว้ที่ราคา 156.978 ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง buy และฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของ USDJPY